มาฟังตัวเลขแนวทางจากคุณพ่อตังนะคะ ว่าตัวเลขที่ผีมาบอกงวดที่ผ่านมา สามโตกับเขาเก้าศูนย์หกกับเจ็ดหนึ่งมาฟังเบิงว่างวดนี้ ผีตัวเก่าบอหรือว่าผีตัวใหม่และก็จะได้ตัวใดพี่น้องนะคะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี สุกุสุคนนะคะสำหรับมื้อนี้นะคะแอดเดินทางมา อยู่ที่บ้านนาจารนะคะตำบลนาจารอำเภอเมืองนะคะจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะเดินทางมาหาคุณพ่อตังนะคะหลายคนก็ โทรมาหา เอฟ ซี นะคะว่าเลขคุณพ่อตังได้หรือยังนะคะ ก็สำหรับมื้อนี้เนาะพี่น้องก็ตามนัดนะคะวันที่สามสิบหรือว่าวันที่หนึ่งให้มาหาคุณพ่อนะคะเมื่อนี้ก็เลยเดินทางมานะคะมาฟังตัวเลขแนวทางจากคุณพ่อตังนะคะว่าตัวเลขที่ผีมาบอกงวดที่ผ่านมา สามโตกับเขาเก้าศูนย์หกกับเจ็ดหนึ่งมาฟังเบิงว่างวดนี้ ผีตัวเก่าบอหรือว่าผีตัวใหม่และก็จะได้ตัวใดพี่น้องนะคะ เข้ามาแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเพจทางช่องด้วยนะคะ อ่ะพ่อสวัสดีค่
เออ
คุณพ่อ
ะ
สวัสดี
สวัสดีอีกรอบเด้อเมื่อกี้ก็สวัสดีไปแล้ว
นั่งอยู่โฮมดอกไม้ดอกคูณเนี่ยพี่น้อง
เอาฝันก่อนเนาะพอเนาะฝัน
ไม้มงคล คุณพ่อ
เจ็ด
เอฟ ซี โทรหาเด้ เขาว่าให้โทรหาคุณพ่อ ไปให้มาตามคุณพ่อตั้งแน่ ว่าเอ่อที่คุณพ่อเพิ่นฝันเพิ่นหยังเพิ่นกะ งวดที่แล้วคุณพ่อฝันเขาแม่นบ่
อืม
งวดที่แล้วให้เจตังละหนึ่งสี่เจ็ดด้วยเนาะ
อืม
หนึ่งสี่เจ็ดพี่น้องบ่รู้ว่าท่านผู้ชมได้เบิ่งคลิปบ่มีไผถึกนำบ่ บัดนี้ก็
คุณพ่อมาฝันใหม่
ก่อนเลขสิออกก็ฝันอีกเนาะ
ตามมาฝันมา
ฝันได้สามโตแม่นบ่
สามโต
ค่ะบัดนี้เอฟ
งวดนี้
ซีก็เลยรอเดี๋ยวนี้
งวดนี้ก็สิสามโตจักมันสิคิวหรือบ่
เอางวดนี้บานนี่พอ
ได้สามตัวคือเก่าเหรอครับ
เอาเอางวดนี้
ครับ
เอางวดนี้เว้าสู่
เจ็ด
เอฟ ซี ฟังแหน่
เจ็ดหนึ่งหนึ่ง
เด็กผีบอกคือเก่านะ
นั่น
เจ็ดหนึ่งหนึ่ง
นั่นมันมันเป็นปืนแปด
เจ็ด
มันผีมาบอกคือเก่าอยู่พอ
ปืนเอ็มแปดสิบเอ็ด
เจ็ดหนึ่งหนึ่ง
เลขมาแต่ไสบานนี่
เลขฝัน เลขร้อนนี่ก็ให้เจ็ดหนึ่ง
ฝัน
นี่ นี่ เลขร้อนมันถือกับความฝัน
เด็กดอนพุตา
ร้อนไม่ไหล
เออ
อ๋อครับครับ
บอก โอ
แต่เงินยายเพชรพอยาย้ไส้
บาทนี้ แต่ว่ามันเจ็ดหนึ่งหนึ่งว่าว่าสิบเอ็ดนี่มันออกยาก
ครับ
โอ
มันหล่นแล้วมันจังออกมันบ่ยากหรอกแต่มันออกหล่น
้ ความจริงมันเป็นหนึ่งหนึ่ง
บาทนี้มันสิเป็นจัง บาทนี้ เลข
ค่ะ
เก่งๆสองศูนย์ห้า
สามตัว
สอง
สองศูนย์ห้า
ศูนย์ ห้า สิบสี่แปดห้า
เดี๋ยวเด้อ
กับเจ็ด
เลขสามตัวนี่สองศูนย์ห้า
สองศูนย์ห้ากับเจ็ดหนึ่งหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งหนึ่งอะ
สิบสี่สิบสี่กับสิบกับแปดห้ามีเท่านี้
อ๋ออ่ะให้เพิ่นจดสะก่อนสันพี่น้อง
มีเท่านี้
มัน
สอง
ได้มาจากไสพ่อ
เดี๋ยวเขียน
เลข
สองศูนย์ห้าเขียนสะก่อน
แนวทาง สองศูนย์ห้า
สองศูนย์ห้า
สองศูนย์ห้าเขียนเลขสามตัวสะก่อน
ได้ไหม
อ้าวสองศูนย์ห้า
มันสิลืม
สองศูนย์ห้าได้มาจากจังไหนพ่อ
ได้มาจากฝันเนาะ
โอเด็กฝันคือกัน
เออ
ครับ
มันในสองตัวมันสองคนคน
สองศูนย์ห้าแล้วก็เจ็ดหนึ่งหนึ่งบ่พ่อ
เจ็ดหนึ่งหนึ่งนี่มันคนละมือมันคนละมือ
อ่าเขียนเจ็ดหนึ่งหนึ่งสะก่อนพี่น้อง
ครับ
แต่ว่า
เดี๋ยวให้เพิ่นเราเขียนเลขสะก่อน
ผีคนละตัว
โอ
ตัวไร้สีหัวหลอนตัวไรสีหัวบ่หลอน
มีแต่เลขที่บอก
แล้วก็สองตัวพร้อมอีหยังเกาะ
สิบแปดห้ากับสิบสี่
แปดหากับสิบสี่มีเท่านี้แม่นบ่พอ
อืม มีเท่านี้
เอาบัดนี้เราว่าที่ไปที่มาอันสองศูนย์ห้าเจ็ดหนึ่งหนึ่ง กับอันแปดหากับสิบสี่นี่ว่าจังไดแน่เอาเล่าสู่ เอฟ ซี ฟังแน่ มันไปมาได้จะไดคือได้สามตัวนี้สองตัวนี้
สองตัวนี่เขากับสามตัวนี่เขาก็ให้มาโหลด
ค่ะ
ให้คือ มันว่าเจ็ด เจ็ดหนึ่งหนึ่งนี่
ค่ะ
แต่ว่ามันเป็นเด็กขี้ลาย เขาก็บอกอยู่แต่ว่ามันจะ กันห้า มันสิคิวของบ่คิว
ค่ะ
ซื้อร่องมึงโหลด มันได้ว่าจังซี่
อันอันผู้เก่าเคยใหายบ่ที่เคยใหายสามตัวนั่น
เออ
เป็นผู้เก่าบ่
เออ
ที่อยู่ในฝันน่ะไหม
ผู้เก่าล่ะแต่ว่า สองศูนย์ห้านี่แต่ว่าคนใหม่ผู้ใหม่
อ๋อผู้เก่าที่เคยใหายถือสามตัวนั่น เก้าศูนย์หกนั่นมันไอ้เจ็ดหนึ่งหนึ่งบ่เพิ่นใหายมา
อืม อืม
ตัวเลขสามตัวเพิ่นใหายเจ็ดหนึ่งหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งหนึ่ง
อ๋อ
บาทนี้ผู้ใหม่เขาให้สองศูนย์ห้า
ผู้ใหม่มาว่าจังไดพอ
เขาให้สองศูนย์ห้าเลย
เพิ่นบอกเป็นโตบ่เพิ่นจังได
บอกเป็นตัว แต่ว่ามันติดแน่ให้บ่แน่เบิ่งฟังเอา
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้
แต่ว่างวดที่แล้วแม่นอยู่เนาะครับเนาะ
แต่ว่า เออ
เก้า
ค่ะ
เลข
ศูนย์หกตรงๆแล้วเนาะครับเนาะ
อืม
ผีดอนเดียวกันบ่ครับสองเหล็ก
เหมือน พี่เรื่องเดียวกัน
ดอนเดียวกันอยู่
อื
อืม
ม
บุญเด้อบุญเด้อ
สาธุเด้อพี่น้องมาฟังคุณพ่อเว้ามาฟังคุณพ่อเรา กะ
มีเท่านั้นล่ะ
เป็นความฝันเนาะพี่น้องเนาะหลายคนก็ติดตามตัวเลขว่า
แต่ว่า ที่ตายแล้วเขาถามของมอในไขออกจักควม
ฮะ
เขา
อืมยังไม่ได้บอกใคร
บ่ท่าน
เขาอยาก
บ่ท่านได้บอกไผบ่
เลยบอกครับ
บ่
เช้าก็บอกเจ๊ตังนี่บ่
เขาอยากไล่ไกลที่ตายเลยผู้ลางคนเขาก็ว่ามันบ่ออกหรอก
บ่อีพ่อ
บ่บอกเขาเขาว่าแล้วมันบ่บ่ออกหรอก มันจะออกเลขออกบ่ออก
เนี่ย
เรื่องของสู ซื้อจะมาบอกให้กูเดือดเด้
เออ
บ่เฟน้องบ่เฟสิหยอดน้ำอยู่ดอก
ก็ดี ก็ดีอยู่ เดี๋ยวเสียงเสียงโศกน้ำหนองงวดนี้เนาะพ่อเนาะ
ลองเออเสียงโศกลงตัว
งวดนี้บ่พลาดเด้
กันห้ามัน
พี่น้อง
พลาดก็เอาเตือไม่ตัว
บ่
แต่พระบ่อยู่ไกลแล้วไม่ออกเด้
ค่ะ
พระก็นอนอยู่จำศีลยี่สิบสี่
ค่ะ
สองร้อยยี่สิบสี่แม่นบ่
ค่ะ
ก็ยังพลาด
แมน
ห่วย
ตึงให้ตึงให้เป็นอย่างบุญ
คนกันบ่พลาด มี
รวยพร้อมกันไปแล้ว
คือกันล่ะกับทุกข์ กับมีมานำกัน
ค่ะ ค่ะ
ซัวกับดีก็มานำกัน
ครับ
ค่ะ
กันซ่อง
แต่ว่าตัวไหนมันที่หนักตัวไหนมันที่เบา มีเท่านั้น
แต่ว่าเขาก็ว่าเป็นหยัง
มีขาวก็ต้องมีดำ
ไว้ไปจนตัว
<laughs> มีถือก็ต้องมีพิษ
เออ
เฮ็ดจังไดจังฝันตาศูนย์ให้นางตาศู
ค่ะ
นย์
คันมีศูนย์หนีศูนย์หาบ่ได้งวด
จัง
โอ้เอา
นี้ดี
ไหนก็มาแม่นบ่ครับ
เขียนเขียนลงน้ำแน่ศูนย์หาจักหน่อย อันเป็นตัวกันแล้วดอก
เฮ็ดจังไดจังศูนย์ให้ตาหนองจักเป็นหยังจัง
ตัวกันเนาะพ่อเนาะศูนย์หาเนาะ
เออตัวฝัน
ตัวฟันคือตัวกัน
ตัวตัวฝัน
เอาเป็นตัวฟัน
กันนี่มัน แปดห้ากับสิบสี่
โอ
อืมอื้ม อืม
อันนี้เด็กพี่บอก
อืม
สามตัวคือจังหวัดก่อนนะครับเนาะ
โอ้
อืม
อ๋อเลขฝันตัวกันนั่นแปดหากับสิบสี่แล้วมา
อืม กัน ลองมึงหามันนั่น
เด้อคันปู่บอกว่าเพิ่นเป็นพระเพิ่นมาบอก
งวดนี้คือได้หลายตัวทีพ่อ งวดวังหันในเอฟซีว่าโอ้สามตัวมันน่ารุ่นเด้
มันมัน มัน คน
เกิน
มันมาแต่ละคนเนาะมันมาแต่ละคือเฮามาจังซี่ล่ะ
โอ้คนละคืนบ่ครับ
เออ
มันจะมา
มันมาจังไรหรอมันมาคือมาจังห่วยมันแม่นบ่หรอลองเบิ่งมันก็ว่าซั่น
ถามเพิ่นเบิ่งอยู่บ่มาให้ผู้ละโตจังสี่น้อ
มันคือจังห่วย มันก็คือจังเว้าเป็นคือคนนี่แต่ว่าเว้าแล้ว
อืม
มันบ่สู้
บ่สู้นะ
คือกันกับงวด
แล้วเฮา
เจ็ดสาม เจ็ดสามกับเท่าการนี่มันว่ามันบ่
ก็เกินโพดเด้ได้ฟัง
ค่ะ
ตาย
อืม
บาดเว้าแล้วเบิ่งกันน่ะบาดเบิ่งเห็นเลขเจ็ดสาม
ค่ะ
อยู่ป้ายวัดนั่น
อืม
ค่ะ
อวยขึ้นมาห่วย ว่าสิเว้านำเท่าการเท่าการเลยหนีจ่วย
นั่นเห็นบ่มันเป็น
จัง
อืม
เป็นปริศนานิมิต
คิดว่าเราตาย
ครับ
อืมแต่บ่คนถือบักหลายแล้วบ่ตอนบางบุญเดือนสี่เท่านั้น
โอ้ย ถือกเทิงล่างเทิงบนเจ็ดสาม
เกตซ้ำ
ครับ
ค่ะ
ซ้ำเกตว่าติอืม
งวดนี่
ค่ะ
อื
แมนอยู่
ม
มันผู้ใจเนาะตอนนั้น
สรุปแล้วเป็นเด็กผีบอก
เอาสิไปแล้วบอกคือยืน
ฮะจักเดียวเอา
<laughs> นั่งสักคนเลยลูกยืนเนาะลูกเจ็บขาอย่าเฝ้า
ว่าสิไป
เอา
ไปหลาย เอฟ ซี ก็คุยน้ำอยู่ได้นี่อยู่ได้ไหลสดได้เดี๋ยวนี้
เออก็อีหลี
เขาคิดฮอดก็ก็ถามเบิ่งเทื่อโชคเทื่อ
คือฮอดกัน
เอฟซีถาม
มานกะ
ให้โชคสุคนตัวเนาะ
นะครับอืม
เอฟ ซี เขาเจ้าก็สิคิดฮอดดอกคันถือกเนาะ
ห้าม
แม่นผู้ใดฟัง
เอาไปในรางวัลเด้อพ่องวด
นะ
เอาให้พ่อเบิ่งแน่ถือกบ่เลขหัน
นี้ เอาไปในรางวัลเด้องวดเนี่ย
เอาตัวใดละเน้นหนักหันอีพอ
สองศูนย์ห้า
นั่นแหละ
บัดนี้ซี่ก็ดูอันนั้นให้มันเน้นหนักตัวใดบัดนี้ ลูกคือสิฮู้
นี่แหละ
ตัวใดล่ะ
นักกับตัวนี้เดียว
โอ้ให้เน้นสองศูนย์ห้า
เอ อ สอง
แสดงว่ามาบอก
บ่พอ
ศูนย์ห้าเจ็ด
ที่หลังบอกครับสองศูนย์ห้านี่
เออ แต่ว่ามันผู้ใหม่มันที่คิวคือ้บ่คิว
โอ ผีตนใหม่
เท่านี้
ครับ
กันมันคิวก็
เทวดา
โอ
โพดแล้วกันบ่
เทวดา
้
คิวก็คือ บ่แม่นเพิ่น
คู่เธอคือขิวอยู่
ตัวนี้เขาว่ามา
ฮะ
แต่ว่าเลขตัวเก่าที่เขาบอก
บอก
ตัวเก่า
อัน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 ผู้ถือสามตัวนั้นว่าให้เอาตัวเก่า
เออ เก่ามันก็ที่มันเจ็ดหนึ่งเลขสองตัวล่าง
ค่ะพ่อ อื
มามันขึ้นบน
ม ค่ะ
แม่นบ่เนี่ยแม่นบ่ล่ะ
ยังคนมันเที่ยว
ครับตัวปี
หาซื้อลอตเตอรี่บ่ได้เลย
มาจอบ
แม่นบ่พ่อ
ตัวใดครับ
เจ้าลงสองจุด
สองศูนย์ห้า
อื
อืม
โอ้ยศูนย์หามันอันนี้แล้วเด้ มันหาซื้อยากแล้ว
น่านเห็นบอก
นั่นล่ะมันหาซื้อบ่ได้
ศูนย์หากับหนึ่งสี่นั่นมันเป็นเลข
โทรบอกเขาหาซื้อให้บ่ได้
บ่พ่อ
สองศูนย์ห้า
พ่อเน้นศูนย์หาเลยมันบ่
อืม
โอ้มั่นใจคือสองศูนย์หา
โอ้ เด็กบ้านฉันนั่นแหละบ้านไรจักนอนนะบ้านเลขที่สองศูนย์ห้าบ้านยายบัว
โอ้พ่อพ่อนอนอยู่ใส่ พ่อฝันนั่น นอนหลังใด
อยู่เฮือนผู้เดียว
อ๋อเฮือนหลังนี่
คนนี่
เขาเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายพ่อ
อ๋อผู้หญิงคือผู้ชายเพิ่นว่า
ผู้ชาย
อืม
ผู้ชายมาบอก บ่ฮู้จักเลยแม่นบ่หน้าตา
พ่อแต่ละงวดกับผู้ชายแม่นบ่
ผู้ชายเว้ย
อืมเป็นเลขผี
อืม
ผู้การกับ
บอก
พิจารณาไว้เด้อพี่น้องนะคะสุขๆมันๆสุข
ผู้ชายอยู่ผู้การ
เอาปังปังปังอันกระตาสองสาม
สุขคนนะคะ